สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 21 กรกฎาคม 64 นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี PTT SNNP นะครับ KBANK GUNKUL AOT ADVANC บ้านปู IVL GPSC PTTGC อ่ะโอเค เราก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันที่เซ็ตก่อนนะครับ เมื่อวานเซ็ตโดดลงมาที่แนวรับสำคัญเลยนะครับที่ 1,535 แล้วก็หลุดลงไปที่ 1,530 นะครับ เป็นจุดต่ำสุด ซึ่งตัวนี้ถ้าเขายืนอยู่ได้เขาจะเด้งนะ มีโอกาสเด้งขึ้นไปที่ 1,561 นะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่ 1,500 นะจ๊ะ <laughs> นะครับ โอเค เรามาดูหุ้นตัวแรกนะครับ PTT เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ หลุด sideway เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่า เขาทำกรอบราคา sideway อยู่ช่วงนี้เนี่ย นานนะ แต่พรวดลงมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่ 34 บาท 50 สตางค์นะครับ34 บาท 50 สตางค์นะ คนที่มีของก็ ถ้าคุณได้ดูก็หลุด 37 ก็ไม่น่ามีของแล้วนะครับ โอเค ตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้ SNNP นะ เป็นตัว IPO นะครับ IPO ก็เป็นไงครับ IPO ถ้า จองไม่ได้นี่ก็ไส้แตกนะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ย IPO มันอยู่ที่เท่าไหร่ นี่9บาท20นะครับ เปิดขึ้นไปนี่12 บาทได้ไปเท่าไหร่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดร่วงบูบแบบนี้เลยนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไม ผมถึงไม่เทรด IPO นะ เพราะถ้าเราจองไม่ได้นะครับ เราจองไม่ได้ก็เสียเปรียบนะครับ เปิดมาก็เสียเปรียบเลยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราไปซื้อแล้วเนี่ย มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 10บาท30 10บาท25นะครับ ถ้าหลุดแนวนี้นะ หลุดแนวนี้ก็เลิกคุยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสเด้งนะ มีโอกาสเด้งนะครับ มีโอกาสเด้งเป็น ขึ้นไปแถวนี้ นะครับ ก็ใครมีของก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ตัวถัดไป GUNKUL นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ4บาท68ถึง5บาท10สตางค์นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่4บาท68นะครับ ขอให้ทะลุให้ได้แล้วกัน ถ้าทะลุได้มีโอกาสไปต่อที่5บาท46นะครับ ตัวถัดไป KBANK เป็นแนวโน้มขาลงหลุดแนวรับสำคัญที่110บาท50สตางค์นะ ถ้าหลุดแล้วนี่ก็ นี่เลย หาแนวรับถัดไปอ่ะ เอาแบบ ใจดีหน่อยนะ ตรงนี้ 105 บาทนะครับ105 บาท แต่ว่าเราก็ไม่ควรมีของแล้วเนาะจริงๆคือหลุดเราก็ไม่ควรมีของละนะครับ นะ ก็สู้ๆนะครับ KBANK นะ ตัวถัดไป AOT หลุดแนวโน้ม sideway เหมือนกันนะ sideway มานานนะ sideway มานานเนี่ยกรอบเนี่ย sideway มานานหลุดปุ๊บก็แนวรับสำคัญ57 บาท 25 สตางค์นะครับมีคนมาถามเฮ้ยมันจะหลุดได้ไงเรียบร้อยนะครับวันนี้ตลาดเฉลยนะ นะครับไม่ต้องรีบนะครับหุ้นแบบนี้ไม่ต้องรีบนะ รอแถว57 บาท 25 50 บาท 50 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป ADVANC เป็นแนวโน้ม sideway นะ อยู่ในกรอบ164 บาทถึง179นะครับ sideway แบบนี้ไม่เทรดนะเสียเวลานะครับ ตัวถัดไปบ้านปู ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่13 บาท 20 สตางค์นะครับ13 บาท 20 สตางค์นะโดยมีแนวต้านอยู่ที่16 บาท 40นะครับ ก็น่าสนใจนะถ้าขึ้นไปที่แนวต้านนี้ก็ยังเหลือแก็บอีกนู่นน่ะ 15% นะครับ ตัวถัดไป IVL นะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับหลุดแนวรับสำคัญหรือยัง หลุดเรียบร้อย นะแนวรับสำคัญคือ37 บาท 50 สตางค์หลุดเรียบร้อยแนวถัดไปที่เขาจะไปคือ33 บาท 75 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป GPSC เป็นแนวโน้ม sideway นะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับกรอบนี้ ก็ มีแนวรับอยู่ที่78 บาท 50 สตางค์นะครับแนวต้านอยู่ที่82 บาท 75นะคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่78 บาท 50 สตางค์นะครับ คนที่ยังไม่มีของก็อย่าเพิ่งไปเทรด sideway เสียเวลา ตัวถัดไป PTGC นะครับเป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับมีแนวรับอยู่ที่54 บาท 25 สตางค์นะครับแนวต้าน57 บาท 50 สตางค์นะถ้าจะรับเขานะ รอ 38.2 อ้าวเลยแล้ว มาแถวนี้ก็ได้เนี่ย 61.8 ก็ได้นะครับ รอแถวๆ50 บาทนะครับสำหรับ PTGC นะรอดูนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าซื้อ นะครับโอเคก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ Most Active 10 อันดับเนาะแล้วก็เซตก็มาลุ้นกันครับวันนี้ถ้า 1,535 เอาอยู่จะเด้งนะครับเด้งนะเด้งแต่ว่าเด้งก็เด้งไม่ไกลนะแถวๆนี้แหละ นี่มีแนวต้านนะ 1,547 ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ